หลังจากที่เรารู้ข่าวร้ายนะครับว่าน้องฟองเนี่ยเป็นมะเร็งที่ปากมดลูกซึ่งแน่นอนว่ามันค่อนข้างสะเทือนใจพวกเรานะครับเพราะว่าน้องฟองอ่ะเอาง่ายๆเลยคือลูกสาวตัวเล็กของผมวันนี้ครับทุกคนถึงเวลาที่คุณหมอเนี่ยเขานัดผ่าตัดแล้วตอนวินาทีที่ผมพาเขาไปผ่าผมใจสั่นมาก
โอเคครับทุกคนวันนี้ถึงวันที่น้องฟองนะครับจะทำการผ่าตัดนะครับเอาก้อนมะเร็งหรือว่าก้อนเนื้อร้ายนะครับออกจากร่างกายแล้วก็กลับไปสุขภาพแข็งแรงใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะเร็ว
น้องฟางความแต่พี่ไม่พร้อมอ่ะ
<laughs> ตอนนี้สุขภาพน้องฟองที่เราดูแลมานะครับแข็งแรง 100% ไหมครับคุณหมอพร้อมผ่าตัดไหมอ่ะ
แข็งแรงค่ะนะคะผลตรวจเลือดนะคะของน้องโอเคสมบูรณ์แข็งแรงทั้งการตรวจนับเม็ดเลือดความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดแล้วก็การทำงานของตับไตพร้อมนะคะ
แล้วก็ ครับ ใช่ แล้วก็อดน้ำอดอาหารมาด้วยตอนผ่าตัด
ค่ะ ใช่ การงดน้ำงดอาหารก่อนผ่าเนี่ยมีข้อดีก็คือช่วงระหว่างผ่าถ้าเกิดอุบัติเหตุน้องอาเจียนขึ้นมามีโอกาสที่จะเสี่ยงในการเกิดอันตรายถึงชีวิตได้เลย
ครับ ถ้าเราผ่าก้อนนี้ออกไปหลังจากนั้นมีโอกาสที่จะมาอีกไหมหมอ
นะคะ ค่ะ ปกติเราจะมา follow up กันเป็นระยะมะเร็งที่ส่วนของปากมดลูกค่ะถ้าเราตัดออกแล้วตัดออกโดยหมดก็จะไม่มีปัญหากลับมาเป็นอีกค่ะ
ครับ ดมยาสลบเอาใช่ไหมครับไม่ได้ฉีดใช่ไหมครับ
ใช้การดมยาสลบเท่านั้นเลยค่ะน้องค่อนข้างตัวเล็กมากอยู่ในความควบคุมดูแลแล้วก็ระมัดระวังมากเป็นพิเศษเลยนะคะโดยคุณหมอเฉพาะทางเลย
ขอบคุณหมอแอนมากเลยครับขอบคุณ
โอเคสู้ๆนะ
สู้ๆครับฝาก
น้องฟางสู้ๆนะลูก
หมอแอนผมฝากน้องฟองด้วยนะ
ได้เลยได้เลย
เอาให้หายขาดเลยนะ
ค่ะ
น้องฟางเดี๋ยวก็หายแล้วนะลูกนะ
โอเค
เอาไปส่งห้องผ่าแล้วหนูจะไปแล้วนะเดี๋ยวให้คุณหมอไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะหนูรู้ตัวไหมหนูจะต้องผ่าแล้ว
ยังไม่รู้เลย
จะเข้าแล้วนะเว้ยพี่เมย์อันนี้ของจริงแล้วนะถึงวินาทีเข้าห้อง แล้วน้องฟองนี่เป็นตัวที่แบบไม่ควรที่จะได้เข้าห้องผ่าตัดเลยอะใจมันแป้วมากดูน้ำโอ้โหอะไรเยอะแยะไปหมดเลย มันร้อนอะน้ำลายอะขึ้นมาหน้าหมดเลย
หนูอดทนอีกนิดนึงนะลูกนะ
เนอะอดทนนิดนึง
ไม่พร้อมเลยอ่ะ
โอเค
เอาอูไปส่งเลยไหม
ไปด้วยกันดิไปแล้วค่ะ
สู้ๆค่ะ
ไปจริงๆแล้วนะ
โอเค
บ๊ายบายค่ะเร็ว
ค่ะเดี๋ยวนั่งรอด้านหน้าได้เลยนะคะ
ครับ
ขออนุญาตปิดประตูนะคะ
ฟัง พี่เมย์มา
เข้าไปดูไม่ได้หรอ
ได้ ฝากด้วยนะครับ เข้าไปจริงๆแล้วหมอแอนเก่งมากนะครับทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะว่าหลังกล้องอ่ะเรามีการคุยกันเยอะมากๆเลยในการรักษาน้องฟองนะครับแล้วก็วิธีการดูแลหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบแต่แค่ผมตื่นเต้นว่ะ โอกาสหายมีแต่ว่า น้องฟองเขาตัวเล็กอะครับอย่างที่ทุกคนรู้ก็คือ ขนาดแค่ ให้วางยาสลบหรืออะไรเงี้ยผมยังแบบเป็นห่วงเลยอะไรเงี้ยนะครับก็หวังว่าทุกอย่างจะโอเค ไม่เป็นไร เนี่ยกำลังใจเต็มเปี่ยมแต่ว่ามาสถานการณ์จริงก่อน ไม่ไหวทั้งคู่เข้าห้องผ่าเฉยเลย นั่นแหละไม่เป็นไรอ่ะนั่งตอนนี้ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอเดี๋ยวเราจะรอให้น้องฟองเนี่ยออกมาก่อนน่าจะกำลังดมยาสลบนะครับแล้วก็เหมือนพยาบาลกับคุณหมอรวมกัน 4-5 คนเนาะช่วยกันหลายชีวิตอยู่นะ
ใช่
ลูก เราปลอดภัย
เสร็จแล้วเหรอครับ เอาเหรอ ผมเอาของตอนนี้น่าจะให้น้ำเกลือด้วยนะครับเพราะว่าตัวน้องฟองอาจจะแห้งนะ เขาทำงานกันอยู่ใช่ไหมได้ยินคำว่าเอามีดมา แต่ว่าไม่เอามีดมาปกติแล้วสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงหัวเราะประมาณ 2-3 คนหัวเราะพร้อมกันทุกอย่างน่าจะราบรื่นไม่งั้นเขาคงไม่หัวเราะก็คือถ้าเกิดแบบฉุกเฉินน่ะเขาคงไม่หัวเราะเข้าใจปะตอนนี้มันหัวเราะอยู่ผมว่าสถานการณ์น่าจะปกติในห้องผ่าตัดนะ นี่
เอออันเนี้ยเดี๋ยวหมอเอ็นจะตัดมดลูกโดยเครื่องมือที่ชื่อว่าไลกาชัวนะคะเดี๋ยวจะให้คุณพ่อเข้าไปดูด้วยนะคะเดี๋ยวออกมาเรียกอีกทีใช่ใช่
ให้ดูตอนตัดเหรอ ให้ผมดูตอนตัดด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ให้ดูตอนตัดเลยเหรอ
ใช่ใช่อันนี้เครื่องมือเนี้ยข้อดีคือมันสามารถห้ามเลือดแล้วก็ตัดไปในตัวเองได้เลยคือแบบ
แต่ให้ผมเข้าไปถ่ายไปตัดเลยเหรอ
อ๋อไม่ตัดค่ะหมายถึงว่าไปดูที่หมอเอ็นตัดหรือว่าไปดูเครื่องมืออันเนี้ยค่ะ
จะเข้าไหมอ่ะ
ไปดูน้องฟอง
<laughs> เนี่ยเครื่องที่ดังอย่างเงี้ยปื๊ดๆอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นเครื่องมือ
ได้ครับ
ที่ใช้ตัดมดลูก
ได้ครับหมอแอนจะให้เข้าไปถ่ายตอนตัดมดลูก
กูกล้าเข้าไปไหมล่ะ
เอาไหมผมก็ไม่ได้เตรียมใจ
ไม่เห็นเป็นไรเลยฟ่านๆก็เห็นมาแล้ว
ตอนนี้ฟ่านๆคลอดลูกอ่ะหมอแอนเรียกเข้าไปดูตอนผมผ่าผมไม่ได้ถ่ายหรือถ่ายวะจะไม่ได้น่าจะถ่ายไม่ลงใช่ไหม
ใช่
เห็นเป็นไส้ฟ่านๆเลยสีขาวๆอ่ะครับทุกคน
เข้าก็ได้นะแล้วค่อยไปเซ็นเซอร์เอา
เข้าเหรอ โอเคอยากเข้าไปดูใช่ไหม
เข้าไปดูน้องฟอง
ได้น่าจะโอเคนะผมว่าทุกสถานการณ์ทุกอย่างตอนนี้เริ่มจะโอเคขึ้นมากๆแล้วนะ
เมื่อกี้ตกใจว่าเขาออกมา
นึกว่าเขาจะบอกข่าวร้ายแต่ว่าเขาโอเคเขาแค่จะเรียกเราเข้าไปดู นี่ครับ
ทางนู้นนะคะ
ยอด Oh my god โอ้หมอแอนอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้ปากมดลูกเหรอครับ
น้องเขามีซีสที่รังไข่ด้านขวาด้วยนะคะ
คืออะไรอะครับ
ซีสคือถุงน้ำนะคะ ที่รังไข่ด้านขวาด้วย เอาออกด้วยเลยค่ะ ในพร้อมกันทีเดียวเลยค่ะ
โอ้ my god ไส้น้องฟอง
ตัวเครื่องมือไลกาชัวตัวนี้มันจะช่วยในการตัดห้ามเลือดแล้วก็ซีลปิดในตัวเลยนะคะ
คุณหมออันนี้คือหัวใจเต้นปกติไหม
ค่ะ โอเคอยู่ค่ะ มีคนช่วยมอนิเตอร์กันอยู่
มันห้ามเลือดเนี่ยมันร้อนด้วยไง ลูกฉัน
โอเค เอาออกแล้วเรียบร้อยค่ะ
โอ้ อ๋อไม่ออกไปรอไหม
ได้ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะโอเคค่ะ
แต่ว่าทุกอย่างโอเคใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะยังโอเคดีค่ะ
เย้แต่ว่าโอเคแล้วเย้ ตอนนี้เอาก้อนเนื้อมะเร็งนะครับแล้วก็มีซีสด้วยเพิ่งเห็นเพิ่งรู้ว่ามีซีสคืออะไรวะเดี๋ยวค่อยถามพี่หมอแผลก็ไม่ได้ใหญ่มากนะแล้วน้องฟองก็เขาบอกว่าชีพจรก็ปกติดีแล้วก็แผลไม่ได้มีเลือดออกเลยอ่ะ
ไม่มีออกเลย
ใช่แปลกมากผมไม่รู้ว่าแบบผ่าตัดมันไม่มีเลือดออกขนาดนี้เหรอหรือว่าใช้แบบเครื่องอะไรเจ๋งมาก
เขาบอกว่าเครื่องเป็นล้าน
คือเดี๋ยวรอพี่หมอออกมาอธิบายอีกทีนึงไป
หลังจากผ่านไปสักพักหนึ่งฤทธิ์ยาสลบของน้องฟองก็เริ่มหายไปนะคะน้องฟองก็ตื่นแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราลองไปดูอาการของน้องฟองกัน
โอเค
อันนี้กับอะไรเหรอ
อันนี้ท่อที่ใส่เข้าไปนะคะเพื่อนำพายาดมสลบเข้าไปค่ะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราดมออกซิเจนกันต่อนิดนึงนะ
ตื่นแล้วตื่นแล้วค่ะคนสวย
ปลอดภัยแล้วลูก
โอเคค่ะ เดี๋ยวดมออกซิเจนกันต่อนิดนึง
ต้องดมนานไหมครับ
ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะโดยรวมโอเคค่ะการผ่าตัดก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคดีเลยค่ะ
สุดยอดอันนี้เขายังมึนยาสลบอยู่ใช่ไหมครับ
ยังมึนยาอยู่นิดนึง
หายใจ
ใช่
พอป้าอยู่นี่นะ เก่งมากเลยน้องฟอง
งงเลยตัวสั่นดิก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 เลย พี่เมย์นั่งเฝ้าหนูนะ กลัวกลัวกลัว
มึนอยู่
อย่าไปเรียกสิลูก กำลังมึนยาสลบแน่เลยแบบเหมือนจะง่วงนะเก่งมากลูกสาว
ทำได้เยอะเลิกกับพี่มี
นอนนุ่มๆนอนนุ่มๆเลย ระวังเจ็บแผลนะ เออคราวนี้นอนสบายเลย
เก่งมากเลย
ดีขึ้นเยอะเลยค่ะขอบคุณค่ะได้สิลูกอย่าทำหน้ามึนสิลูก หนูเมาอยู่ค่ะป๊าป๊าค่ะเมื่อคืนแห้งค่ะ
หลังจากน้องฟองผ่ามะเร็งเสร็จนะครับตอนนี้เป็นมะเร็งที่ช่องคลอดหน้าปากมดลูกนะครับมีซีดด้วยที่ทำให้ผลิตสารอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละทำให้ขนตัวน้องฟองเนี่ยไม่ขึ้นตัดออกไปด้วยเลยนะครับตอนนี้น้องฟองก็กำลังพักฟื้นอยู่ใน
น้องฟองเก่ง
ตู้ออกซิเจนนี้อันนี้คือตู้ออกซิเจนนะครับตะกี้ออกมาเนี่ยโซมากเลยนะนี่ก็จะถ่ายคลิปสั้นๆให้ทุกคนดูนะครับตัวนี้จะเป็นตัวผลิตออกซิเจนปั๊มออกซิเจนเข้ามานะครับเลี้ยงน้องฟองทำให้ฟื้นใช่อันนี้สายแล้วก็เราเอาเบาะเข้าไปให้น้องฟองนอนนะเป็นที่นอนน้องฟองแล้วก็มีผ้าห่มเราเนาะเข้าไปให้ฟองด้วยนะ
น้องฟองเก่งมากเลยค่ะ
ค่ะ อันนี้เริ่มมีสติแล้วเหรอ
เริ่มมีแล้วนิดนึง
น่ารักจังเลยลูก
ตะกี้เข้าไปในห้องผ่าตัดมาด้วยนะครับทุกคนแบบโอ้โห
เห็นหมดเลย
เห็นไส้น้องฟองด้วย
ใช่ดีใจว่าน้องฟองปลอดภัยแล้วตอนแรกเป็นกังวลว่าน้องฟองจะฟื้นหรือเปล่า
เพราะว่าน้องฟองตัวเล็กด้วยเล็กกว่าหมาปอมทั่วไปคือมันไซส์ teacup
ใช
พอไซส์ teacup ปั๊มเนี่ยการวางยาหรือว่าการผ่าเนี่ยมันมีค่อนข้างเสี่ยงแล้วก็ผ่าตัดยากกว่าหมาโดยทั่วไปอันนี้ในตามหลักความเป็นจริงเลยคุณหมอก็บอกนะครับก็เลยกลายเป็นว่าเราก็เลยเป็นกังวลว่าน้องฟองเนี่ยจะปลอดภัยหรือเปล่าแต่ว่าตอนเข้าไปทุกอย่างมันโอเคดีทำไมนอนถึงแลบลิ้นนะเนาะ
่
ด้วยความที่เขาเป็นหมาตัวเล็กครับแล้วหน้าเขาสั้นมากมันเลยมีปัญหาเรื่องเขาเรียกว่าอะไรเรื่องระบบทางเดินหายใจเราตัดรังไข่เข้าไปมันก็เหมือนคล้ายๆทำหมันไปด้วยตัดเนื้อร้ายไปด้วยเราก็จะคุมอาหารเขานะครับแล้วก็
ให้ขนมน้อยลงด้วยคุณหมอบอก
ออกกำลังกายปรับเปลี่ยนสูตรอาหารใหม่ด้วยเดี๋ยวต้องว่ากันอีกทีนึงมัน27องศาว่ะพี่เมย์มันอุ่นด้วยว่ะ
อืม
64% นี่อะไรวะเนี่ย น่าจะโอเคเลยอ๋ออีกอย่างหนึ่งก่อนจบคลิปผมอยากจะบอกว่าไอ้ทำหมันมันลดเสี่ยงพวกมะเร็งพวกเต้านมพวกอะไรด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่
ทำให้สุขภาพดีด้วยนะครับในอนาคตถ้าเกิดใครที่แบบน้องหมาไม่อยากที่จะมีลูกแล้วคิดว่าแพลนไว้ไม่มีลูกแล้วรีบทำหมันตั้งแต่ก่อน2ขวบทำหมันไปเลยนะเพื่อสุขภาพที่ดีของน้องจริงๆแล้วฟองอ่ะซัดมา4ปีแล้วผมคิดว่าเขาจะให้เขามีลูกไงแล้วคิดไปคิดมาตัวเขาเล็กเขามีไม่ไหวก็เลย
คุณหมอใส่น่ะอย่ามีลูกเลย
มีไม่ไหวก็เลยมาทำช้าไปนิดนึงด้วยก็เลยเหตุการณ์แบบนี้จริงๆแล้วทำตั้งแต่ปี2ปีก็น่าจะโอเคโอเคครับปาขอบคุณทุกกำลังใจนะน้องฟางเป็นมายิง <laughs> กำลังจะกลับแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ใส่เสื้อไว้นะครับเพื่อกันที่น้องฟองเนี่ยจะไปเลียแผลด้วยนะเดี๋ยวมันจะอักเสบนะครับได้ยามาเต็มเลยได้โรคมาเพิ่มเป็นโรคไทรอยด์ก็เลยต้องกินยา คุมไทรอยด์ไทรอยด์คืออะไรก็ไม่รู้น้องฟองก็ง่วงนอนผ่าตัดมาแล้วไม่มีแรงนะครับตอนนี้
นอนแอ่งแงเลย
เดี๋ยวก็ถึงห้องแล้วเดี๋ยวต้องทำแผลกันต่อด้วย หิวน้ำยังไม่ได้กินตั้งแต่เช้าเลย เฮ้ย คุณผู้หญิงคะ หลังจากกินน้ำเสร็จก็กินข้าวนะคะหนูจะได้มีแรงนะคะคุณผู้หญิงค่ะมองหน้าให้ซี่แตกอีกอย่างคะ อันนี้เพิ่งตัดมานะคะป้าป้าขากินทีลูกอ่ะ ง่ำ นอนอย่างเดียวพอเดี๋ยวป้าป้าจัดการให้เลย กินเลยอร่อยเลย
น้องฟองกินเยอะๆนะจะได้หายไวๆ
เอาแล้ว
ขุดแล้ว
เอาจริงแล้ว เอาจริงแล้ว มันยังมีแรงขุดอยู่นะ ได้อยู่นะ
เก่งจังกินเก่งจังเอาอีกคำหนึ่งให้ป๊าป๊าชื่นใจ
อย่าหกใส่หน้าอยู่แล้วนะ
อย่า เมียเดียวยุ่งเอาให้ป๊าป๊าชื่นใจหน่อยขอคำหนึ่ง เก่งจังป๊าป๊าภูมิใจ เราถอนหายใจทำไมอ่ะทำไมต้องถอนหายใจใส่ป๊าป๊าด้วยป๊าป๊าเป็นห่วงนะ ฝันดีค่ะ คนเก่ง นอนนะ ป๊าป๊ารักหนูนะ ฝันดีครับ นอนสิลูกนอนนอน นอนกับพี่กบ <laughs> Good morning
เช้าแล้วค่ะ
เช้าวันต่อมานะครับเมื่อวานน้องฟองนี่เจ็บแผลมากจนแทบจะนอนไม่ได้เลยแล้วก็มีเดินเล็กน้อยนะครับแล้วก็มีฉี่ใส่ที่นอนนะครับหน้าห้องน้ำคือไม่เป็นที่สเปะสปะเหมือนสมองจะเบลอๆอยู่นะครับ
ใช่ กินข้าวก็ไม่ได้
ต้องป้อนแต่ก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่าผ่าตัดมาวันแรกเนี่ยน่าจะปวดแผลเยอะมากแต่ว่าตอนนี้เนี่ยน่าจะโอเคแล้วนะครับอ้าวพูดไปยังหลับเลยน้องฟองค่ะเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาทำแผลกันนะครับแผลเขาจะอยู่บริเวณท้องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะจับแรงไม่ได้นะครับทุกคน
ใช่ ว้ายไม่ได้
เฮ้ยอย่าเขย่าสิ
อัปโปโปนิดนึงนะคะลูกสาวค่ะ นมมีหลายเต้าเนาะก็โชว์สัก 2-3 เต้านะคะ
นี่แผลเขาจะอยู่ตรงนี้
นี่
ประมาณนี้ผมไม่รู้ว่าไหนซีสอันไหนมะเร็งอะไรยังไงนะแต่อันนี้ผมจะไม่ทำนะครับเราจะทำแค่เฉพาะตรงนี้เพราะว่าอันนี้มันเป็นแผลเย็บ น้องฟองขอโทษนะกูกำลังจะฆ่าลูกตัวเอง โอ้ my god
ไม่แค่ทำแผล
โอ้ทำไมมัน้
โอ
เจ็บเจ็บเจ็บ แผลเล็กๆไม่ใหญ่มากไม่ใหญ่มากมีไหมด้วยนะครับเดี๋ยวต้องไปตัดอีกประมาณ1อาทิตย์เนาะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราจะใช้น้ำเกลือนะครับผมในการเช็ดทำความสะอาดก่อน แต่ว่าไม่มีเลือดเป็นสะเก็ดสะเก็ดนะครับไม่มีเลือดแต่ว่าน่าจะเจ็บพอสมควรเพราะว่าเย็บมาเนาะโอ้แสบเจ้าแสบเจ้าแสบเจ้าโอเคขอโทษขอโทษขอโทษค่ะหนูจะทำความสะอาดเองไม่ต้องห่วงเลยนะหนูทำเองได้เลยหนูเก่งนะคะ จิ๊บป๊าป๊าปิดไอ้นะแต่หนูก็ นี่โอเคเลยแผลกลับมาสะอาดเลยนะ ไอ้จึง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 ไม่นะ
2-3 อาทิตย์อองฟองน่าจะกลับมาวิ่งได้แข็งแรงปกตินะครับแล้วก็สุขภาพดีขึ้นขนเนี่ยอาจจะขึ้นด้วยเพราะว่าคุณหมอบอกว่ามีปัญหาเรื่องไทรอยด์พอแก้ปัญหาไทรอยด์ออกอะไรเงี้ยสักอย่างนึงอ่ะ
ใช่คุณหมอให้ยามันด้วยนะ
เดี๋ยวต้องป้อนยานะครับก็อาจจะทำให้ขนขึ้นนะครับส่วนตัวเนื้อร้ายเนี่ยก็ออกไปพร้อมกับปากมดลูกเพราะจะทำให้อนาคตเนี่ยไม่เสียเป็นมะเร็งเต้านมหรือว่าโรคอะไรนะสักอย่างเยอะแยะไปหมดนะครับก็จะทำให้สุขภาพเนี่ยแข็งแรงใช่อ่ะโอเค
อ้าว
หลับไปแล้วจ้า
หลับเลยเหรอ
โอเคค่ะเอาเป็นว่าป๊าป๊ารักหนูนะ เนี่ยเดี๋ยวให้พี่หมากับพี่กบดูแลหนูนะ1 2 3ขึ้นมาอึ๊บเราค่อยๆตั้ง
สองสาม เออ
1 2 3อย่างนี้ก็จะไปได้แล้วก็ต้องพาไปชิงช่องบ้างพาไปกินข้าวพาไปกินน้ำ
ใช่กินน้ำต้องป้อนน้ำเลยนะ
ไปแล้วครับทุกคนครับสำหรับวันนี้สุดสลัดบ๊ายบายน้องฟองหายแล้วครั
บ๊ายบาย
บ อยู่กับป๊าป๊าไปอีก10 ปีเลย ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งด้วย
แล้วก็ให้น้องนั่ง
โอ้ยดูขนสภาพเดี๋ยวเยอะๆบางขนไว้ทุเรศมาถ่ายด้านหน้าพี่ก็ถ่ายด้านหน้า อย่าเบ่งกล้ามลูกอย่าเบ่งกล้ามถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปกูไม่เอาอย่างเงี้ยเลยลูกจะเบ่งคิงคองเหรอลูกไม่เอาคิงคองไม่เอาท่าคิงคองลูกหนูไม่ได้ทำท่าคิงคองค่ะหนูทำท่ากบ เนี่ยป๊าป๊านะอุ้มมาฉี่หนูไม่ฉี่พอขึ้นไปที่นอนหนูฉี่นะคะโอเคกลับที่นอนดีกว่าปะ งั้นกลับเลยครับไม่ได้มาไป